คบกับแฟนมาได้ สิบห้า ปี สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือความเจ้าชู้ของเขา ผมก็ตกลงกับเขาว่าคุณจะมีอะไรกับใครก็ได้นะฮะ แต่ว่าต้องห้ามมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ผมก็ไปพบว่าเขาเนี่ยมีผู้ชายในสต็อกของเขาเนี่ยเป็นสิบสิบคน
ค่ะ
เดี๋ยวก็นัดไปเจอกันนู่นเจอกันนี่จนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเราโรคจิตหรือเปล่า
อืม
คืออย่างเช่นว่าไม่ใช่นัดเดี่ยว บางทีนัดคู่นัดกลุ่มนัดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ๆ
เราก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะมันจะยังไงเนี่ย ล่าสุดมีอยู่คนหนึ่งที่เขามีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งมากเกินข้อตกลง
เริ่มมีความจริงจัง
ใช่ครับก็รับไม่ค่อยได้นะฮะเขาก็มาพูดบอกว่าโอเคพี่ผมจะไม่จุกจิกกับใครอีกต่อไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมจะขอจริงจังกับอีกคนนึงได้ไหม
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทาง AmarinTV เอช ดี ช่อง สามสิบสี่